ได้มาแล้วครับ เงินเดือนปี 2021 หลังจากที่ผมถามเขาเมื่อเดือนก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะขึ้นให้ผมหรือเปล่า มาดูกันเลยเพราะว่าวันนี้วันที่ 10 เดือนที่แล้วผมถามเขาว่า เงินเดือนทำไมถึงยังเป็นค่าแรงเดิมทำไมเป็นค่าแรงของปีกาย มาดูกันนะครับว่าวันนี้เงินออกแล้ววันที่ 10 เขาจะขึ้นให้ผมหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ขอพูดเป็นทางการนะครับผม เป็นภาษากลางนิดนึงนะครับผม วันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2564 นะครับ เมื่อเช้านี้เสมียนก็เอาใบสลิปเงินเดือนมาให้นะครับ เขาเอามาให้เซ็นด้วย ก็จะมีสมุดเล่มหนึ่งจะมีเอกสารมาให้เราเซ็นทุกเดือน วันนี้พอเขาเอามาให้ดู ผมก็ดูตรงนี้เลย ช่องที่ว่าเป็นเงินเดือนพื้นฐานของเรานะครับนะ เงินเดือนขั้นพื้นฐาน ฐานของเงินสำหรับโรงงานที่ทำงาน 209 ชั่วโมงนะครับผม 209 ชั่วโมงก็คือนี่แหละของปีนี้นะครับ เป็นค่าแรงของปีนี้ เป็นค่าแรงปกติที่เขาควรจะได้นะครับผม เพราะว่า 3 เดือนก่อนหน้านี้ เงินเดือนมันก็ยังเป็น 1,795,310 วอน ซึ่งมันเป็นเงินเดือนของปีกายนี้นะครับผม 3 เดือนเขาก็ไม่ขึ้นให้ผม ผมก็เลยสงสัย ผมก็เลยไปถามเขา เฒ่าแก่บอกว่าไม่รู้ ที่จริงผมไปถามหัวหน้าคนเกาหลี หัวหน้าคนเกาหลีเขาก็ไม่ไปถาม เขาบอกว่าไม่รู้ เงินฉันก็ยังไม่ขึ้น ผมก็เอ้า เงินฉันก็ยังไม่ขึ้น หัวหน้าคนเกาหลีบอก เขาก็เลยบอกว่าให้ผมเนี่ยขึ้นไปถามเฒ่าแก่ ผมก็เลยไม่ไป แกก็เลยไปเอง พอแกขึ้นไปถาม แกก็บอกว่าเดี๋ยววันพฤหัส ให้เสมียนมาค่อยถามเสมียนนะครับ พอวันพฤหัสเขาก็เลยบอกเสมียน เสมียนก็เลยบอกว่างั้นเอาใบสลิปเงินเดือนทั้ง 3 เดือนที่แล้วมาให้นะครับ สรุปก็เอาสลิปเงินเดือนทั้ง 3 เดือนไปให้ เขาก็บอกว่ารอเดือนนี้นะครับ แล้ววันนี้ก็เลยมานะครับผมเขาก็เลยขึ้นให้นะครับผม เขาก็เลยขึ้นให้เป็นเงินเดือนของปี 2021 และก็ไอ้ที่ 3 เดือนที่แล้วนะที่เขาไม่ให้นะเขาก็เคลียร์ให้ย้อนหลังด้วยนะครับ เขาก็เคลียร์ให้ย้อนหลังก็ถูกประมาณเดือนหนึ่งก็ 30,386 วอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าปีกายเนี่ยค่าแรงของปีกายนี่มัน 1,795,310 วอน พอเขาขึ้นให้ 30,000 กว่าวอน มันก็จะเป็น 1,822,480 วอน ขึ้นมา 30,000 กว่าวอนนะครับผม คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ844 บาทนะเรทเงินปัจจุบันนะครับ เขาก็ขึ้นให้เดือนหนึ่ง800 กว่าบาทนะครับต่อเดือน ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยเงิน 1,822,480 วอนก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 กับ 600 บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้คือค่าแรงพื้นฐาน นะครับนี่คือค่าแรงพื้นฐานสำหรับคนที่ ทำงาน209 ชั่วโมงต่อเดือนนะครับ สำหรับ โรงงานใหญ่ที่เขาทำงาน226 ชั่วโมงเขาก็จะเป็นฐานเงินเดือนก็ประมาณ 1,900,000 นะครับผม 1,900,000 ก็ได้เยอะอยู่นะ 50,000 กว่าเกือบ 60,000 บาทนะครับแต่ค่าแรงของผมก็นี่คือไม่รวมโอนะครับ แต่เดือนนี้ของผมรวมโอแล้วยอดก็อยู่ที่ 2,373,000 วอนนะครับ เพราะว่ารวมโอ มีโอ18 ชั่วโมง นะครับมีโอ18 ชั่วโมงแล้วก็รวมค่ากับข้าว และก็ที่ผมทำโอที่ผมใส่ถุงใส่อะไรนั่นนะครับผมนั่นคือทำโอนะครับนะ ผมก็จะได้ ผมทำโอใส่ถุงนะผมก็จะได้คืนนึงก็ประมาณ 12,000 วอนประมาณนี้นะครับ ผมก็ทำอยู่ 4-5 ถุงผมก็ได้ 60,000 กว่าวอน นั่นก็คือเป็นรายได้พิเศษของผม ยอดรวมทั้งหมดก็เลยอยู่ที่ 2,373,500 กว่าวอน หักนู่นหักนี่ออกหักค่าประกัน สุขภาพนะครับผมค่าประกันสุขภาพก็คอนกังพอฮอมแล้วก็ กุกมิน กุกมินยอนกึมนะครับผมก็คือเงินกุกมิน นะเงินกุกมินนี้ก็เราก็จะได้คืนนะครับ ถ้าเขาหักเราเยอะเราก็จะได้เยอะวันที่เรากลับบ้านนะครับ ถ้า เขาหักเรา100,000นายจ้างก็เอามาสมทบ100,000เราก็จะได้เยอะวันที่เรากลับบ้าน แต่นายจ้างผมเขาหักไม่เยอะหักแค่ 80,000 นะครับ บางโรงงานเขาก็หักแสนกว่าบางโรงงานเขาก็หัก 200,000 นะครับผมสรุปว่าเงินเดือนปี 2021 ของผมได้แล้ว และก็ เขาก็คืนมาให้ผมย้อนหลัง3 เดือนเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เขาก็ให้ย้อนหลังแล้วนะครับ สรุปว่า ถ้าผมไม่ถามก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะให้หรือเปล่านะครับ สำหรับพี่น้องคนไทยคนไหนนะครับที่โรงงานไหนที่ยังไม่ได้ อย่านิ่งดูดายนะครับอย่านิ่งดูดายนะครับผม นะ เราควรรักษาสิทธิ์ของเรา โอ้ย ประทานโทษครับไม่บอกภาษาบ้านเจ้าของ เฮารักษาสิทธิ์ของตัวเอง เฮาก็มาถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมเฮามาถูกต้องตามกฎหมาย เฮาบ่ได้ไปเรียกร้องอิหยังเขาเราเรียกร้องสิทธิ ตามกฎหมายแรงงานตามกฎหมายค่าแรง ของแรงงาน EPS นะครับผม เราไม่ได้ไปขอขึ้นเงินเดือนเขา บางโรงงานนี่เพื่อนผมที่มาด้วยกันเนี่ย คนเกาหลีพาขอขึ้นทุกปีนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับที่รัฐบาลเขาขึ้นให้ตามปกตินะครับ พวกผมนี่ผมอยู่มา7 ปีไม่เคยขอเขาเลยไม่เคยขอขึ้นเงินอะไรต่างๆไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรไม่เคยพูด แต่นี่ผมแค่ถามเฉยๆว่าทำไมปีนี้ทำไมค่าแรงไม่ขึ้น เพื่อนที่อยู่ด้วยกัน3 คนคนไทยด้วยกัน3 คนไม่มีใครพูดเลยนะครับไม่มีใครอยากจะพูด เขากลัวว่าถ้าเขาขึ้นให้แล้ว เขาจะหักค่าห้องค่าอะไรมันจะเสียเยอะกว่าเดิม ผมก็เลยว่า ถ้าเราขอ ถามเขาถ้าเขาขึ้นให้ ค่า OT เราก็จะเพิ่มขึ้น จากเมื่อก่อน OT จะได้ชั่วโมงหนึ่งก็ 12,000 กว่าวอนนะครับแต่ตอนนี้ ได้ 13,000 กับ 80 วอนต่อ1ชั่วโมง นะครับโอ1ชั่วโมงนะครับผมในเกาหลี1ชั่วโมงได้ 13,080 วอนคิดเป็นเงินไทยก็363 บาทต่อ1ชั่วโมงครับชั่วโมง OT เนี่ยผมทำวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์เดือนที่แล้วทำวันเสาร์1เสาร์ ก็ได้ 100,000 กับ 4,600 วอนนะครับ นะ ได้เงินเกือบ 3,000 บาทเลยนะครับผม เนี่ยเพราะว่า ถ้าเงินขึ้นนี่ค่า OT ก็ต้องเพิ่มขึ้น ผมไม่ได้ไปขอนอกเหนือ จากกฎหมายแรงงานผมขอในสิ่งที่ กฎหมายเขากำหนดคือขอแค่ค่าแรง ในแต่ละปีที่เขาขึ้นให้นะครับของรัฐบาลเขาขึ้นให้ เพื่อนผมที่มาด้วยกันขอขึ้นทุกปีแล้วคนเกาหลีพาขอขึ้นทุกปี ถ้าไม่ขึ้นให้คนเกาหลีเขาก็จะออก คนเกาหลีพาลูกน้องพาคนไทยไปขอขึ้นทุกปีเลยเพื่อนผมนะ แต่ที่นี่เนี่ยไม่มีใครพูดไม่มีใครขออะไรสักอย่าง ผมอยู่มา7 ปีก็ไม่เคยขอหัวหน้าผมอยู่มา8 ปีแล้วก็ไม่เคยขออะไรเลย โรงงานผมนี่คนไทยสบายมากคือไม่เคยมีปัญหาอะไร เรื่องค่าลงค่าแรงอะไรไม่เคยมีใครไปเรียกร้องอะไรจากบริษัทนี้เลย ก็อยู่กันมาจนป่านนี้นะครับ นะ ผมก็เลยนี่แหละไป ใช้สิทธิ์ของตัวเองที่ว่า มันเป็นเงินที่เราควรจะได้นะครับผม สำหรับพี่น้องคนไทยคนใดก็ ที่ยังบ่ทันได้ก็ ไปถามเขาดู เท่าที่ผมไปโพสต์ถามนี่บางคนก็ยังบ่ได้เลยก็มีนะครับ บางคนยังไม่ได้เลยก็มี นะอันนี้ก็ให้ไปถามเขาดูนะครับมันหลายเดือนแล้วนะครับ มันจะครึ่งปีแล้วนะครับนี่5 เดือนเข้ามาแล้วนี่ ผมบอกเลยว่าถ้าผมบ่ถามก็บ่ได้ นะถ้าบ่ถามก็บ่ได้หรอกผมก็แค่ถามผมบ่ได้ขอผมถามในสิ่งที่เฮาควรจะถาม นะครับพี่น้องถ้าพี่น้องคิดว่า ตัวเองบ่ทันได้เฮาต้องใช้สิทธิ์ของเฮาเพราะว่า จังใดเฮาก็มีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วบางคนนี่เงินเดือน2เดือนยังบ่ทันได้ก็มีนะครับ อันนี้คือมาถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่า มันเป็นแบบใดบางโรงงานก็ ถ้าจะบอกว่าเป็นเพราะโควิดก็ มันก็มีส่วนอยู่ นะถ้าสถานการณ์โควิด แบบนี้แต่โรงงานผมมันก็ถือว่าโอเคยังไปได้เรื่อยๆอยู่แต่บางโรงงานเขาก็อ้างว่าสถานการณ์โควิด เงินก็เดือน2เดือนแล้วยังบ่จ่ายลูกน้องก็มีเขาก็โพสต์ถามกันในกลุ่ม นะครับโพสต์ถามกันในกลุ่ม มีคนไปแนะนำว่าถ้าถึง3เดือนเขายังบ่จ่ายนี่ ก็ต้องโทรไปโคยงเซ็นเตอร์ นะครับในกรณีของผมคิดคลิปก่อนๆทุน <coughs> ที่ว่า6เดือนเขาบ่จ่ายนั่น มันเป็นโอต่างหากนะครับมันบ่ได้เกี่ยวกับโรงงานเพราะว่าโรงงานเขาจ่ายเงินผมทุกเดือนทุกเดือนนี่แล้ว ที่ว่าเขายังบ่จ่ายนั่นเป็นเงินของลูกพี่ผมที่ผม รับงานอาร์ไบของลูกพี่ผมต่างหาก6เดือนบ่จ่าย6เดือนที่บ่จ่ายเงินผมนะครับ อันนี้ก็บ่ได้มีปัญหาหยังแค่ผมถามเขาเฉยๆสุดท้ายแล้วพอผมถามผมใช้สิทธิ์ ที่ถูกต้องตามกฎหมายของผมถามเขา สุดท้ายเขาก็เลยให้นะครับแล้วก็ให้ย้อนหลังอีก3เดือน ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวนึงนะครับพี่น้องนะจะได้กับพี่น้องคนไทยเฮาที่ ยังบ่ทันได้ใช้สิทธิ์แบบนี้ก็ใช้สิทธิ์ซะนะครับผมถ้าเขาบ่จ่ายหรือว่าเขาจ่ายบ่ครบค่าแรงเขาควรที่จะได้ตามกรมแรงงานเขาควรที่จะได้ตามกฎหมายที่รัฐบาลเขาขึ้นให้นะครับผมจะได้ก็ลองไปสอบถามทางนายจ้างเขาดู ของผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะเสมียนใหม่ก็ถือว่าเขา โอเคอยู่ หลายๆเรื่องนะครับคือจังสัญญาจ้างนี่ที่ว่าเขาต่อสัญญาให้อัตโนมัตินี่ปีนึงนะเขาก็เป็นคนมาถามผมเอง นะครับเขาเป็นคนมาถามผมเองแล้วก็เรื่องพวกเงินโควิดนี่ เงินโควิดโคโรนานี่ ก็เขาก็พาทำนะ เสมียนกับพาทำ นะพาคนงานทำแต่สำหรับผมผมทำบ่ได้ผมก็เลยต้องไปที่ศูนย์เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันดาวน์โหลดแอปมาบ่ได้ ลูกพี่ผมก็พาไปเอาเงินที่ศูนย์ไปเอาบัตรของโควิดโคโรนานะที่ศูนย์ เอามาได้2วันก็ใช้ได้แล้วนะครับผมก็ไม่ใส่ในเซเว่นใส่ในซียูใส่ในมาร์ทใส่ในร้านไทยมาร์ทไทยในแถวหัวซ่องในช่องน้ำนี่ ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าสำหรับร้านใหญ่ๆก็ ร้านใหญ่ๆที่เขามีรายได้มีกำไรต่อปีหลายพันล้านวอน ก็ผมบ่เข้าเขาบอกว่าแนะนำให้ไปใส่ในร้านค้าเล็กๆที่ ในชุมชนนะครับผมก็ไปใส่กับร้านไทยร้านหยัง <laughs> นะครับผมนะก็ถือว่าโอเคคือกันนะครับพี่น้องนี่แหละสำหรับค่าแรงของปี2021นะครับผมค่าแรงเดือนละ50,000ของผมก็ได้แล้ว นะครับถ้าบ่เว้าก็ถ้าบ่ถามคงจะบ่ได้ <laughs> อันนี้ผมคิดอีกนะครับพี่น้องผู้ใดว่าท่านใดก็ให้ใส่สิทธิ์เจ้าของจักหน่อยนะครับเด้อให้ใส่สิทธิ์ของตัวเองมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้เป็นไดงามบ่ดอกไม้ผมนะ ผมบอกว่าปลูกตั้งแต่น้อยๆพุ่นนะครับนี่ งามขนาดพอเก็บกินแล้วครับนี่ งั้นเขาก็ลิการนอกมันกินนี่ นะ เอามาไว้ตากแดด เอามาไว้ตากแดดตอนเช้า ยามนั้นก็เอาไปห้อยไว้ เอาไปห้อยไว้ หม่องเก่ามันนะครับผมนะเอาไปห้อยไว้หรือว่าอยากตั้งให้มันตากแดดไว้นี่ก็งามเหมือนกัน ปลูกไว้ให้กินครับพี่น้องนี่สองนี่สู้สามกระถางต้นกระถางหนึ่งอยู่ทั้งพุ่น อยู่ทั้งหลังหมดนะครับผมปลูกไว้ได้กินครับพี่น้องนะเฮาประหยัดอันใดได้เฮาก็ประหยัดผมเป็นคนมักปลูกมักฝังนะครับเนาะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์สนองวรรณษาได้นะครับเด้อ เฮาต้องใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับตามกฎหมายบ่ได้ไปเรียกร้องอิหยังนำเขา ถามเขาดีๆนะครับผมนะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้นะครับพี่น้องเด้อ สนองวรรณษามีหยังกะสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังถ้ามีเวลานะครับผมก็ทำงานทุกมื้อทั้งเที่ยวหาเมีย ก็เลยอาจจะได้ลงบ้างบ่ลงบ้างแต่ตัดแต่งวิดีโอบางที่ก็บ่ได้ตัดบางที่ก็ลงไปเลยก็รู้สึกว่าบ่โอเคบ่ได้ก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงปลอดภัยจากโรคโควิดเฮาต้องสู้ไปด้วยกัน ร่ำรวยกันทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ